สวัสดีค่ะทุกคน เรามาทำความรู้จักการลงทะเบียนรายวิชาเรียนกันค่ะ มี สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง การเพิ่มถอนรายวิชา สอง การเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษ สาม การยกเลิกรายวิชาเรียน ใครที่ต้องเพิ่มถอนรายวิชานะคะ ได้แก่ นักศึกษาตกค้างรุ่น นักศึกษาติด E หรือ W นักศึกษาที่ขอเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษา นักศึกษาที่ต้องการเรียนเพิ่ม เงื่อนไขในการเพิ่มถอนรายวิชานะคะ หนึ่ง มีสถานภาพการเป็นนักศึกษา สอง วันเวลาเรียนต้องไม่ซ้ำซ้อนกับรายวิชาที่ลงทะเบียนไปแล้ว สาม จำนวนหน่วยกิตต้องไม่เกิน ยี่สิบสอง หน่วยกิตของนักศึกษาภาคปกติ และไม่เกิน สิบห้า หน่วยกิตของนักศึกษาภาค กศปช ยกเว้นภาคฤดูร้อนไม่เกิน เก้า หน่วยกิต สี่ ต้องเรียนรายวิชาพรีลิขสิทธิ์ก่อน ห้า ไม่อนุญาตให้ลงทะเบียนเรียนร่วมกับภาค กศปช ยกเว้นเป็นภาคการศึกษาสุดท้ายที่จะสำเร็จการศึกษา หก ไม่อนุญาตให้ลงทะเบียนเรียนในช่วงระยะเวลาที่กำลังออกฝึกประสบการณ์ภาคสนาม ยกเว้นเป็นภาคการศึกษาสุดท้ายที่จะสำเร็จการศึกษา และให้ลงทะเบียนเรียนกับภาค กศปช.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเพิ่มถอนรายวิชา ต่อไปเป็นการเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษนะคะ ใครบ้างนะคะที่สามารถเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษนะคะ นักศึกษาตกค้างรุ่น นักศึกษาชั้นปีสุดท้าย นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สาม และนักศึกษาที่ขอเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษาค่ะ เงื่อนไขการเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษนะคะ หนึ่ง รายวิชาต้องไม่มีในตารางเรียนตารางสอน สอง รายวิชาต้องไม่ซ้ำซ้อนกับรายวิชาที่มีนักศึกษาอื่นขอเปิดรายวิชาเรียนเป็นกรณีพิเศษแล้ว สาม ต้องดำเนินการตามกำหนดของปฏิทินวิชาการ สี่ วันเวลาเรียนต้องไม่ซ้ำซ้อนกับวิชาที่ลงทะเบียนเรียนไปแล้ว ห้า วันเวลาของอาจารย์ผู้สอนต้องไม่ซ้ำซ้อนกับวิชาที่มีในตารางสอนของอาจารย์ หก รายวิชาต้องตรงตามโครงสร้างหลักสูตรของนักศึกษา ทั้งนี้นักศึกษาสามารถค้นหาแบบฟอร์มต่างๆได้นะคะ จากหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย โดยเลือกหัวข้อสำหรับนักศึกษา และแบบฟอร์มคำร้องค่ะ ทั้งนี้นักศึกษาสามารถกรอกข้อความค้นหาแบบฟอร์มได้นะคะ ว่านักศึกษาต้องการค้นหาแบบฟอร์มใด เช่น เพิ่มถอนรายวิชา ก็พิมพ์คำว่าเพิ่ม และกดคำว่าค้นหา และคลิกตรงข้อมูลได้เลยค่ะ หากต้องการคำร้องอื่นๆ ก็สามารถค้นหาได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้นัก